ขอแรงขอแรงกนุมใจบนนะฮะช่วยยนะฮะูดนะฮะูมนอูลงอดาเหล่ารเพ่อบวจาเอาล้มกลางให้ลูกลยตายไปไหนวะไปล้มกลางให้ลูกก่อนไปยกเครื่องเสียงลูยกเครื่องเสียงอยู่ในรถ